สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโบรุ Challenger ก็วันนี้นะครับก็หลังจากที่จบศึก milsim มานะครับ ผมก็จะว่าจะมาเช็คสภาพปืนกันเล็กน้อยนะก็เช็คสภาพกันนิดหน่อย หลังจากที่เราไปเล่นหนักกันมานานนะครับ ก็เดี๋ยวไปชั้น 5 กันไป เดี๋ยวเราจะเอามาตรวจสภาพปืนกับพี่โยกัน ซึ่งบอกเลยว่า milsim เล่นหนักไปหน่อย เดี๋ยวไปตรวจสภาพกัน อาจารย์ครับเช็คให้หน่อยว่ามีปัญหาอะไรไหมนี่เราจะมาตรวจสุขภาพกัน
เป็นเลย
ก็แนะนำนะครับว่าให้ตรวจสุขภาพกันก็คือปีละ2 ครั้ง แต่ถ้าเกิดทำแรกๆพี่โยจะตรวจเท่าไหร่พี่
ก็ปกติถ้าทำไปแรกๆก็เช็คระยะ1,000 โลก็ประมาณลูก2 ถุง
2 ถุง
2 ถุงแล้วกลับมาเช็ค1,000 โลก่อน
อืม
นะครับเป็นบริการหลังการขาย ฟรีไม่มีค่าบริการครั้งต่อไปก็ตีไปสัก10,000
อืม
โลก็ประมาณสัก10 ถุง10 ถุงก็มาดูอีกทีหนึ่ง
อืม
หลังจากนั้นไปก็10 ถุง30 ถุงก็ว่ากันไปตามอาการ
ก็ปีละ2 ครั้งก็ว่าได้ใช่ไหมพี่
ได้ครับได้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วปืนที่ทำไปเนี่ยมันมีประกันปีหนึ่งอยู่แล้วปีหนึ่งบริการฟรีเปลี่ยนอะไรฟรีทุกอย่างนึกออกไหมสมมุติเราทำไป1
อ่า
มกราเลยหมดประกันอีกทีหนึ่งก็1 มกราปีหน้านั่นหมายความว่าในระยะเวลา1 ปีเนี่ยคุณสามารถเข้ามาได้ตลอดถ้ามีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะก็เอามาให้ดูได้ครับผม
โอเคครับ
ยังสวยใสอยู่
ยังสวยใส
นี่เพราะปกติถ้าเกียร์ร้าวเนี่ยเราจะมี เส้นขีด ตรงนี้มันจะเป็นขีดรอยร้าวแถวๆตรงนี้นี่แต่ของเราเนี่ยยังไม่มีเห็นไหมทั้งสองฝั่งนี่เวลาดูว่าเกียร์คอเกียร์ร้าวหรือเปล่าให้ดูตรงนี้นะ นี่ยังไม่มีเนี่ยไม่มีเห็นไหม ทั้งตรงนี้ทั้งตรงนี้ก็ไม่มีนั่นหมายความว่าอยู่ได้อีกนาน
โอเค
ครับผม
ยาวๆโอ้โห
อยู่ได้อีกนานครับผม
อันนี้ก็ปืนนี้ต้องบอกว่าจะ3 ปีแล้วนะกระบอกเนี้ย
ได้อีกนาน เสียงเกียร์ปกติดี
อืม
มีความแน่นปกติดีอยู่
ก็คือยังปกติใช่ไหมพี่
ใช่เสียงเกียร์ปกติดีอยู่เดี๋ยวเราก็มาทำความสะอาดท่อ ทำความสะอาด nozzle ท่อได้เวลาล้างแล้วพอดีเลยโอเคเลย
โอเค
ล้างท่อล้าง nozzle ดูมอเตอร์ว่าสายไฟยังดีอยู่ไหมแค่นี้ก็กลับบ้านได้แล้วแล้ววัดความแรงอ่ะถ้าความแรงยังคงเดิมก็จบ
ก็จบ
กลับบ้านได้
อืม
เราเวลาเนี่ยลองดูที่ปลายท่อเนี่ยเห็นคราบแป้งไม่รู้กล้องมองเห็นหรือเปล่านะขาวๆเห็นไหม
เห็นอยู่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 
เนี่ยขาวๆเห็นไหม
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่
นี่
อ่า
แหละคือทำให้ปืนเรายิงเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดนะลูกเด้งๆไม่แบบเจอลูกไม่พึงประสงค์เนี่ย
อืม
บางทีมันเป็นแค่ตรงนี้เองแต่เราบางทีเราลืมสังเกต ก็ถ้าเราเล่นลูกเรืองแสงเนี่ยแนะนำนะ5ถุงเนี่ยต้องเปิดดูแล้วเพราะว่าลูกเรืองแสงมันจะมีขี้แป้งค่อนข้างเยอะกว่าลูกขาวปกติคอยดูกัน5ถุงต้องดูบางคน3ถุงก็ต้องดูแล้วนะเพราะมันขึ้นอยู่กับเนื้อท่อรีดด้วยอย่างท่อรีดโพมิเทียสเนี่ย3ถุงเนี่ยต้องดูแหละ ถ้าท่อรีด KM ก็อาจจะ5ถุงดูเพราะว่าท่อรีด KM เนี่ยมันมีเคลือบเทฟลอนมาโอกาสที่แป้งจะติดเนี่ยมันจะต่ำกว่าท่อเทียสท่อเทียสเป็นสแตนเลส pure ๆมันไม่มีสารเคลือบนั่นหมายความว่ามันจะทิ้งคราบได้ค่อนข้างดีกว่า KM KM จะลื่นกว่า
เห็นมือใหม่เขาถามกันมาเยอะนะพี่เวลาเราล้างท่อเราล้างกันยังไง
ก็จริงๆถ้าล้างท่อเอาแบบดีๆเลยนะบางคนน่ะละเมียดจัดคือแยกออกหมดเลยแล้วก็ล้างการล้างท่อที่ถูกวิธีเนี่ยมันจะต้องเขาเรียกว่ากวาดก่อนแล้วค่อยถูบางคนถูเลยไม่ได้
อืม
คือนึกภาพว่ากวาดกับถูต่างกันยังไงบางคนเนี่ยสมมติท่อสกปรก
ฮะ
นะ
อ่า
เขาก็เอาแส้ใช่ไหม
อืม
แล้วเขาก็แทงเลย ลองนึกภาพนะ
อืม อ่านึกภาพออก
สมมติข้าวสกปรกอยู่เต็มท่อ
อ่า
นะแล้วเราก็แทงเข้าไปเลยฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉักคำถามคือคราบสกปรกตอนนี้อยู่ไหนอาจจะอยู่แถวๆนี้ตรงนี้หรือไปกองอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็มโนว่ากูไล่ล้างท่อแล้วสะอาดแล้วแต่หารู้ไหมว่าการที่เราฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉักเนี่ยคราบสกปรกไปกองอยู่ตรงนี้
ฮะ อืม
แล้วคุณก็คิดว่ามันสะอาดแล้วคุณไปยิงลองนึกภาพกองฝุ่นเนี่ยจากตรงเนี้ยที่มันกระจายกระจายตัวอยู่คุณกวาดมันไปกองอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วคุณก็ถือว่าล้างแล้วคุณไปยิงใหม่ลูกเนี่ยมันก็จะยิงผ่านไอ้กองสกปรกนี้ทีเนี้ยเนี่ยไอ้กองตรงนี้ที่เราไปกองกันเนี่ยตันๆหนาๆเนี่ยเป็นก้อนเนี่ยมันก็จะถูกบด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 อยู่แถวๆบริเวณเนี้ยทีเนี้ยล้างออกยากมากมันเหมือนเป็นการถุยหมากฝรั่งลงไปในพื้นแล้วก็มีคนย่ำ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 อ่ะมันก็ติดอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่ออกนึกออกไหมเพราะงั้นแล้วการล้างท่อที่ดีก็คืออะไรคือการกวาดก่อนเขาเรียกกวาดก่อนกวาดทิ้งก่อนคือการแทงสำลีผ่านทิ้งเลย ทิ้งไปหนึ่งที ดันสำลีทิ้งไปก่อน2ที3ทีจนสำลีมันสะอาดแล้วเรามาส่องดูบางครั้งอะไม่ต้องถูแค่กวาดก็เพียงพอแล้วนึกออกปะสมมติเราแทงไปแล้ว3-4ทีสำลีเราขาวสะอาดแล้วเรามาส่องดูเอ้ยมันไม่มีอะไรติดแล้วนะก็พอแล้วไม่ต้องอะไรแล้วก็เอา cotton bud ล้วงเช็ดตรงติ่งยาง
อืม
hop นิดนึงต้องปรับกดลงมานิดนึงก่อน
อืม
ปรับกดให้ hop มันกดลงมา เห็นไหมแล้วเราก็เอา cotton bud ล้วงเข้าไปดึงออกล้วงเข้าไปดึงออก อย่าถูอย่างนี้นะ
อืม
การถูอย่างนี้คือการย้ำเอาสิ่งสกปรกไว้ที่เดิมเราต้องล้วงต่ำงัดขึ้นแล้วล้วงออกหมุน cotton bud ดันเข้างัดขึ้นและดึงออกนึกออกไหมคือใช้ของสะอาดทำความสะอาดตลอดเวลาคือบางคนอ่ะถูเน้นถูอย่างเดียวเลยคือการถูมันไม่สะอาดมันเป็นการ เหมือนมีสิ่งสกปรกอยู่พื้นแล้วเราก็เอ้ยมันเปียกๆอยู่เว้ยเราเอาไม้ถูแม่งเลยย้ำอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อ่า อ่า
มันไม่สะอาดเพราะจริงๆคือต้องกวาดคือถ้ามันมีเศษมีฝุ่นต้องกวาดให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ถูมันถึงจะเอี่ยมนะ
อืม อืมครับผม
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ขอบคุณครับ
นี่ดูเนี่ยสำลีแรก
อืม นะ
นี่สำลีแรกนะ เห็นไหม แต่ขาวๆเนี่ยจะเห็นเศษดำๆนี่คือสำลีแรกก็คือการกวาดครั้งแรกมันคือการกวาดครั้งแรกคือกวาดทิ้งไปเลยจากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งเอาออกไปเลย สำลีที่สอง ค่อยๆและใจเย็นๆไม่ต้องรีบเพราะเรากวาดหนึ่ง
อืมยังมีอยู่
มีอยู่ถูกต้อง
เล็กน้อย
ก็ต้องสำลีสาม
ก็คือจะต่างกับชุดแรก
ค่อยๆทำไปของเรานี่ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่บางคนนะสำลีแรกนี่ดำแบบดำสีอย่างนี้เลยนะ
โอ้
มีนะไม่ใช่ไม่มี
ดำเมี่ยม
ใช่ส่วนมากถ้าดำอย่างนั้นก็คืออาจจะเป็นพันโลแรกที่อาจจะยังมีคราบจระบีที่ติดอยู่ในเกียร์ออกมาอยู่แต่ของเราเนี่ยไม่มีแล้วเพราะว่านานมากแล้วเรามันกี่ปีแล้วล่ะ
เออจะ3 ปีแล้วพี่
เพราะงั้นแล้วเศษจระบีในเกียร์บล็อกก็ไม่ได้ออกมาทางนี้แล้ว
อืม
ก็คืออยู่แล้วอยู่ เห็นไหมสามก็จะใส่ขึ้นตามลำดับเห็นไหม
อ่า
โอเคทีนี้สำลีมันขาวแล้วมันฟ้องแล้วว่าข้างในท่อเราไม่มีอะไรแล้วเราก็มาส่องดูว่ามัน มีอะไรติดอีกไหม ติดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็ถูได้อย่างนี้ถูได้เพราะกวาดเสร็จแล้วติดอยู่นิดนึง ก็ใช้ ผ้ากับแส้ถูเอาแต่ตาต้องดีๆนะล้างท่อถ้าตาไม่ดีก็เรียบร้อยนะ บางคนล้างแล้วไม่เป็นไปขัดถึงยางฮอปก็หนักเลยทีนี้ติ่งยางฮอปเสียหายปั่นลูกก็บิดเบี้ยวตำแหน่งที่เราแทงเข้าไปอ่ะเราจะล้างแค่ท่อในชุดเนี้ยมันจะแบ่งประกอบไปด้วยท่อยางแล้วก็เรือนเนี่ยกระบวนการเนี้ยถ้าเราจะขัดท่อ
อืม
ก็ขัดแค่ท่อก็ต้องดูว่าท่อมันอยู่แค่ไหนอยู่แค่นี้นึกออกไหมแล้วก็กักนิ้วไว้ตรงนี้นี่แค่นี้พออ่ะอย่าให้มันเกินนึกออกไหม อย่าให้มันเกินไม่ใช่ว่าเราจะล้างท่อทะลุไปถึงนี่เลยมันก็ไม่ใช่ นึกออกป่ะเพราะว่าเดี๋ยวยางฮอปมันจะเสียหายเราจะล้างแค่ท่อแค่ตรงนี้ใช่ไหมเรากัก นี่กักระยะไว้ก็คือแทงแค่นี้พอ แค่นี้พอเห็นไหม มันก็ไม่โดนยางฮอปเพราะถ้าโดนยางฮอปไปเนี่ยยางฮอปเนี่ยมันเป็น one way มันไม่ใช่ two way คำว่า one way คืออะไรคือลูกเข้าทางเดียว
อืม
ลูกออกทางนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะเสียหายโอเคนี่คือการถูการขัด กวาดเสร็จก็ขัดถ้ามันยังสกปรกก็ขัด โอเค ดูใหม่ว่าเป็นยังไง โอเคหมดแล้ว เรียบร้อยจริงๆชุดเนี้ยมันทำความสะอาดได้3อย่างก็คือทำความสะอาดท่อทำความสะอาดยางฮอปแล้วก็ทำความสะอาดเรือนฮอปมันแยกกันนะต้องทำแยกกันเราจะล้างติ่งก่อนฮอปแล้วก็ ล้วงเข้าไปตรงๆงัดขึ้นแล้วเนี่ยงัดปัดออก เนี่ย เฉพาะเราโฟกัสแค่ตรง ติ่งกดฮอปอย่างเดียว
อืม
แล้วก็โอเคอันเนี้ยไม่มีละเราก็สามารถที่จะเช็ดตรงปากยางได้วนตรงปากยางนิดนึงเพราะบางที คราบสกปรกที่มันติดตามลูกขึ้นมาพอเส้นผลักเข้าไปมันก็จะไปกองตรงปากยางแล้ววนๆใช้ได้อยู่ ปัดออกมาเศษลูกบางทีใช้ loader โอดินเงี้ยเศษขี้ลูกมันขึ้นไปติด เราก็ต้องเช็ดออก โอเคต่อไปก็ในท่อส่งลูกก็คือฮอปส่วนล่าง โอเคเรียบร้อยเป็นอันเสร็จกวาดทิ้งอีกทีหนึ่งเพราะว่าเวลาเช็ดเนี่ยบางทีผงสำลีมันติดอยู่แถวนี้ เป็นการ finishing ว่าโอเคนะเราเอาออกจากท่อหมดแล้วนะ โอเค โอเค แจ๋วเลย ครับไปยิงต่อได้ เหลือ32
โอเคก็ถือว่ายังได้อยู่เนาะพี่เนาะ
เลขยังใกล้อยู่ ตอนนี้บอร์ดเกตแต่ถ้าเรามันขึ้นเตือนอะไรบ้างไหมมีความผิดปกติอะไรในบอร์ดบ้างหรือเปล่าเพราะว่าก็ไม่ได้แกะกันมานานแล้ว
มีไหมพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงครับรอมา connect ก่อนนะTitan V2 Basic DTC โอเคไม่มีนะ
อ๋อไม่มีปัญหาไม่มีอะไรเลยใช่ไหมพี่
ไม่มีใช่เพราะถ้ามีมันจะขึ้นหมุดแดงๆไอ้หมุดเหลืองๆมาตรงนี้
อืม
อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันเป็นของบูลิงไม่เกี่ยวกันโอเคไม่มีโค้ดขึ้น
ถ้าขึ้นแล้วนี่คือมันจะเป็น
ถ้าขึ้นมันก็จะแจ้งว่ามีโค้ด error E07 จระบีติด E09 เซนเซอร์ไกล มีเตือนแบตหมดอะไรพวกเนี้ยคือด้วยความที่ของเรามันเป็นมอเตอร์ brushless แล้วใช่ไหมแบตหมดแทบจะไม่เกิดเลยใช่ไหมเราก็เลยไม่ขึ้นโค้ดอะไรเลยไกลทำงานปกตินะ
อืมใช่ใช่ใช่ครับ อ่ะ
ยังขึ้นยิงเห็นนะ selector โอเค selector ปกติ ถ้าเราเปิด auto ไว้ด้วยเหรอ
<laughs> ก็พี่เปิดให้ผมไหม
อ๋อโอเคไหนดูซิว่ายิงไปแล้วกี่นัด 80,000
หนูยิงไป80,000
ครับ 85,000
อืม
แต่ตรงเนี้ยเชื่อไม่ได้นะเพราะว่าบางครั้งอ่ะเวลามันอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่อ่ะตัวเลขมันเพี้ยน
อ่ะ
โดยส่วนใหญ่แล้วตัวเลขที่แจ้งเนี่ยจะต่ำกว่าของจริงเสมอๆ
อ
ผมเคยืเจอบางกระบอกเดือนที่แล้วเนี่ยตัวเลขขึ้น
ม
40,000 ปรากฏพอมาเสียบคอมทีนึงเหมือนมาอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่
เนาะ
มันกลายเป็นศูนย์
โอ้
แล้วก็เริ่มยิงใหม่นับเป็นหนึ่งใหม่นั่นหมายความว่า 40,000 ลบทิ้งไปเลยเพราะงั้นแล้วตัวเลขที่โชว์เนี่ยคือตัวเลขขั้นต่ำของเขาเลยของปืนกระบอกนี้โอเคก็ปกติดีครับกลับบ้านได้เลยไม่มีอะไรแล้ว
อืม โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
เราก็ได้ตรวจสภาพปืนที่เรียบร้อยนะครับก็ได้ถือว่าเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งนะครับว่าปืนผมเนี่ยก็ยิงให้ตายยังไงก็ไม่มีพังนะครับก็ถือว่า จับและแจ่มนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับก็กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของทาง Challenger นะครับผมไว้เจอกันข้างหน้ามาดูและสนุกกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันผม